ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เอฟซีทางไกลทางไกล มื้อนี้นี่คือคุณแม่เนาะค่ะ เป็นตัวแทนของอ่อนอนงเนาะค่ะ ครับ ที่เพิ่นอยู่นอร์เวย์ เพิ่นร่วมเนาะค่ะ เนี่ยนะคะ เพิ่นเป็นให้ว่าสะพานบุญเนาะค่ะ
ครับ
เป็นสะพานบุญให้เอฟซีที่เพิ่นอยากร่วมสร้างประตูโขงนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่อนอุมา อ่อนอนงนี่แหละค่ะ
ครับ
ผู้เอิ้นแต่อ่อนอุมาเนาะ
อุมา
เพิ่นก็เลยว่า ขออนุญาตปู่ว่าซั่น ขออนุญาตปู่ว่า หากมีผู้อยากเฮ็ด จุดประสงค์อยากสร้างประตูโขง หาเพิ่นโชคเพิ่นหมานว่าซั่น
ครับ
ขออนุญาตได้บ่ปู่ ผู้ข้าก็บางเทื่อบางทีโชคบ่ทันเข้าก็อยากซอยอีกแรงหนึ่งว่าซั่น
ครับผม
เป็นสะพานบุญให้เพิ่น ให้เพิ่นร่วมปัจจุปัจจัยมา แล้วก็อ่อนอนงก็สิเฮ็ดเป็นต้นเงินเนาะค่ะ มาร่วมถวายนำว่าซั่นได้ปู่ก็เลยอนุญาตเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
นี่เด้อค่ะ ก็มีรายชื่อเนาะค่ะ ที่อ่อนอนงเพิ่นเขียนมาเนาะค่ะ ให้แม่ทางไกลต่างประเทศหมู่นั่นล่ะ เพิ่งได้เฮ็ดมาว่าซั่นว่า นี่ล่ะ เพิ่นก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ หลังจากที่สิได้สร้างเด้ เอาร่วมกันเนาะค่ะ ร่วมกันไปสร้าง ให้ว่าสร้างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ค่ะ ที่มันขาดมันเขินเนาะค่ะ
ครับ
แม่ครูก็สิพิจารณารายชื่อนี่ก็สิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ ที่คุณแม่ลาวนำมาให้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ได้บุญนำกัน ได้บุญได้กุศลนำกัน เทิงนางอ่อนนั่นล่ะค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ ว่า อันนี้ก็จั่งเอาขึ้นให้ปู่เด้อยายแตงโมเนี่ย
จ้ะ
นี่ล่ะค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกัน มันจั่งแล้ว มันจั่งเสร็จ ปู่ว่าเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้คือว่าล่ะเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะ เพิ่นก็บอกบุญต่อๆกันค่ะ ให้ว่าก็สิได้เฮ็ดประตูโขงเรียบร้อยแล้วก็สิเฮ็ดนี่ทาสีนำเนาะค่ะ กำแพงด้านหน้า
ครับ
ต่อไปก็สิเฮ็ดแดนนรก แล้วก็สิมีท้าวเวสสุวรรณ จตุกบาลทั้งสี่ เพิ่นเอิ้นจะ <laughs> ว่าจั่งใดนี่ล่ะ แม่ครูก็บ่ฮู้จัก เพิ่นก็บอกอยู่ดอก ผู้เพิ่นสร้างเนาะค่ะ เพิ่นฮู้อยู่ ผู้เพิ่นเป็นช่างน่ะค่ะ จตุโลกบาลทั้งสี่ เพิ่นว่ามันต้องเฮ็ดเป็นสี่องค์ แล้วก็มีแดนนรกค่ะ แดนนรกเฮาเฮ็ดสร้างก่อน แดนสวรรค์อีกต่างหากเนาะค่ะ มันใช้งบหลายเนาะค่ะ
ครับ
ก็มีอย่างเดียวก็คือ ขอโชคขอลาภจากปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ อธิษฐานจิตไปนำกันเทิงเอฟซีนั่นล่ะ เทิงแม่ครูก็สิจัดการจัดงานไปคือวันที่ 9 เด้อค่ะเด้อ บอกบุญไปคือวันที่ 9 9 มีนาเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดต้นเงินไปร่วมถวายสร้างประตูโขงทางวัดปู่เททองเนาะค่ะ วันที่ 9 ปู่ว่าให้ไปวันที่ 9 วันที่แรกแม่ครูว่าสิไปวันที่ 15 ปู่ว่าบ่ได้ ต้องไปวันที่ 9 ว่าซั่น ค่ะ แม่ครูก็สินี่ล่ะรวบรวมกันก็สิเฮ็ดเป็นต้นเนาะค่ะ เป็นต้นผ้าป่าไปร่วมถวายนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คือวันที่ 9 มีนา แล้วก็มื้อรำถวาย จั่งสิถ้าถามปู่อีกเทื่อนึงว่าสิไปรำถวายมื้อใดจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่รับเนาะค่ะ รับต้นเงินค่ะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวพอแง่งเบิ่งกันเด้อ แง่งแว่นกันเบิ่งชื่อกัน มาน่ะ เห็นคักเห็นแน่บ่ว่า มือเจออยู่ไม่โตอีหลายแด คือข้อควายคือเลขศูนย์ มีไข่ของ มีหอยไข่เลยเห็นว่า เรื่องรางว่าเห็นไข่ว่า เป็นไข่กับมี
บ่เห็นแล้ว บ่มีแว่นวิเศษคือปู่เนาะ
เออ มีหอยนามสกุลเคมี
โอ้
มาเห็นคักเห็นแน่แท้ว่า ยอดอยู่ที่ว่าคือว่า ยอดอยู่ที่ 10500
โอ้ ครับ สาธุ
10500 บ่ได้บอกเลขเลย บอกยอด ยอดวันนี้
เอาประกาศ
อันนี้คือยอดวันนี้นะ
ครับ
ยอดอีนางอ่อนอนงมาร่วมถวายกับหมู่กับพวกว่าท่านว่า ป้าจุกป้าใจหาได้คือได้เสียงคือว่าเดี๋ยวก็จะสวดให้แล้วลูกเด้อ อ่ะ เอาหนักเขามาว่ะ
ต้นเงินก็
เออ ต้นเงินต้นกาเราคือเอา ต้นเงิน ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ เจริญเจริญ เฮงเฮง แล้วก็รวยรวยไปด้วยกัน
สาธุ
อ้าว ได้เลยว่ะ คือคักคัก สาวโตตรงคักคัก
โอ้ ตัวดีเลย
ได้คักคัก ได้คักคัก
รุ่นเรื่องที่ปู่บ่เห็น
เออ งวดวันที่ 16 ได้คักคัก อีนางอ่อนอุมา ก็สิได้บุญกุศลนะลูกเด้อ เป็นสะพานบุญ ให้หมู่ให้พวก อีพ่อเอ้ย ดวงผู้ขามันบ่ดี ผู้ขาก็เลยคิดได้ จะบอกบุญหมู่ว่าซั่น เออ ก็เป็นบุญเป็นกุศลคือของอีนางอ่อนอุมา นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ เป็นบุญกุศลเฮ็ดไปนะลูกเด้อ ใกล้สิหมดกรรมหมดเวรแล้วล่ะ เออ ช่วยกันไปจังซี่ล่ะ เป็นบุญ เป็นอานิสงส์จากของ เออ อดีตชาติบ่มีไผย่างรู้ได้ เอาชาติปัจจุบันเฮ็ดดีที่สุดนะลูกเด้อ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา ทางประตูโค้ง ทางแดนนรกสวรรค์ เพื่อภพภูมิภายหน้า จิตวิญญาณเรายังอยู่นะลูกนะ ถึงตายไป จิตวิญญาณเฮาก็ยังอยู่ เขาเอาแต่ร่างกายไปกิน บ่เที่ยงมั่น สังขารบ่ตั้งเที่ยง อนิจจังบ่เที่ยงแท้ แปรเปลี่ยนอยู่บ่เซา พี่น้องเออ ม่วนหวะ
ม่วนครับ ม่วน
มา ม่วนคักหยังวะ ร่างกายสูญสิ้นแล้ว จิตใจมีที่เพิ่ง ถึงสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานได้ก็เพราะบุญ นั่น เห็นบ่ พอรับมวลบ่
คันมานี่ก็ได้หัวเลยเด้บัด
ตั้งทันแล้ว เออ จิตใจตั้งต่อไว้ ทำบุญ ถึงนิพพานชั้นฟ้า พระนั้นได้แก่เจ้าของนะลูกเด้อ เราทำเราได้ คิดดีทำดีบารมีก็จะเกิด ใครที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีบารมีไม่มีเกิด มีแต่จะดับลง คือไฟมอดนั่นนะ มีแต่จะดับลง ไม่มีแสงสว่าง บ่ได้ลุกโชติช่วงชัชวาล ชัชวาลว่าเขาว่า นั่นล่ะ คอยเฮ็ดคอยสะสมบุญไปนะลูกเด้อ ถึงเวลาก็สิได้เบิกบุญดอก เองนั่งอ่อนออกมาใจเย็นๆ อย่าย่านบ่ได้หลายเบิกบุญ สิให้ก้อนง่ายๆ อยู่ ฮู้จักบ่ รอเวลาสักประเดี๋ยว น้ำขึ้นก็ยังมีวันบก น้ำบกก็ยังมีวันขึ้นเนาะ เพราะความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นลูกหลาน ให้ประพฤติตน ประพฤติจิต ประพฤติใจให้ดีนะลูกนะ อย่าว่าตนใด ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยพาลูกหลานสร้างบุญสร้างกุศล สร้างอานิสงส์ให้แก่เจ้าของนะลูกเด้อ บ่ให้ทุกข์ บ่ให้ยาก บ่ให้ฮ้อนให้ฮน ฝึกจิตฝึกใจ ทำจิตทำใจให้สบายสบาย ปล่อยวางแล้วเด้อลูกเด้อ ปล่อยวาง ถ้าไม่ปล่อยวางก็เป็นทุกข์มาก อย่าคิดหลาย คิดนำลูกนำเต้า ฮู้จักบ่ ไม่บอกก็รู้ บ่เฮ็ดจังไหน อยู่จังซั่นล่ะ อยู่ซื่อๆ หายใจก็หันล่ะ หายใจสิขาดให้หายใจ พุทโธ ว่าไปบ่ เออ หายใจออกหายใจเข้าก็บ่ตายเท่านั้นตัวคน คันหายใจออกแล้วบ่เข้ามาตายแท้แน่นอนได๋ อย่าไปหาเฮ็ดได๋ อย่าไปหาฆ่าตัวตายได๋ ผู้ใดก็ได้ ฆ่าตัวตายบ่ได้ผุดได้เกิดหลายร้อย หลายร้อยพันชาติเด้อลูกเด้อ เกิดมาชาติใดก็ฆ่าเจ้าของ เกิดมาชาติใดก็ฆ่าเจ้าของ ใช้กรรมใช้เวรเจ้าของ ถูกลงโทษจองจำนะ จะบอกให้ เออ เพราะว่าปัญหาเขามีให้แก้ทุกคน เขาไม่มีให้กุ้ม มีทุกข์แล้วก็ต้องมีทุกข์ มีทุกข์แล้วก็ต้องมีทุกข์ วัฏวนสงสารของโลกมนุษย์เป็นเหมือนกันลูกเด้อ เพราะฉะนั้นให้ฝึกจิตฝึกใจ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป ในเมื่อเราห้ามมันไม่ได้ สุดแท้แต่กรรมไม่ ถึงเวลาต้องรับเอาแล้วลูกเด้อ ที่ได้รับเอาเพราะว่าเฮาเป็นผู้สร้างมาเลย ถึงเวลาเฮาก็ได้รับเอา นั่นล่ะ จังซั่นเพิ่นบ่ให้สร้างความดีหรอก ผู้ใดเกิดมาก็จ่มว่าแต่ทุกข์แต่ยาก ก็ย้อนเจ้าของสร้างมา ก็ย้อนเจ้าของเฮ็ดมา มันก็เลยทุกข์เลยยาก เออ ลูกเต้าเกิดมาก็บ่ฟังความพ่อความแม่ก็เป็นกรรมเป็นเวรตั้งแต่เก่า เพราะฉะนั้น ชาติปัจจุบันนี่ถือว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุด ทางออกคือหยัง ปลง มันหนักก็ต้องปลงซะตัว รู้จักบ่ รู้จักว่าถืกเลขบ่ถืกหลายก็พัก รู้ไหม
พ่อ ลูก พ่อคือว่า พ่อคือว่าฝันใส่แน่ ลูกบ่เว้าเด้อ
ที่ให้เฮ็ดจังได ที่ให้เฮ็ดจังได ไข่มดแดง 70 จะให้พ่อว่ายังไง ตัดแว่น 50 จะให้พ่อว่า 50 ว่ะ 50 กับ 50 มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ กะฮู้จักกลับเด้ เอาตรงไหนกับมือเขาว่าไม่ตาย ฮู้จักบ่ แว่นตาบักเสียเอกคือเก่า แว่นตาผู้เฒ่า 50 ผู้เฒ่าเขาตีเป็นเก้า เป็นหนึ่ง
เก้าครับ
นั่นก็กับ 950 905 ได้จักหน่อยก็สิบ่ได้อยู่
บอกคักๆ
แม่นบ่ ยิ้มเรารวย
แม่นครับ แม่น แม่น
ตั้งแต่ยิ้มเรารวยก็ยังฮู้จัก ขนาดบ่ได้หนังกระสือนะ ก็ยังเขียนถืกอยู่นั่นได
ครับผม
เป็นไห้ว่าซั่น ผู้ว่าถืกเป็นไห้อยู่ได้ เป็นไห้อยู่พอว่า
ลูกนี่ล่ะพ่อ
เออ อีร่างอ่อนอยู่มากก็เป็นไห้คือหยัง บ่ถืกแล้วก็ถืก 19 กับ 90 นั่นแหละ ตัวมันบ่ออกคือแล้วว่าซั่น คันถืกถืกหลายอย่างแต่มือบ่มีจ่าย ผันว่าได้ผู้ละคนสงสารเขา กูก็เอา 998 หอปูชีผ้าขาวนั่นแหละว่า เจ็ดคือกูลืมไปเลยว่าซั่น ขนาดพ่อบอกว่า ไม่เปิดเข้ามาจะได้ได้ยังไง เข้าใจไหม ก็ให้เป็นปัญหาจักเล็กจักน้อยแล้ว ฮู้จักบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหาสิ สิเอาตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ สิว่าหงายตึม สิได้ทางแล้วบ่ล่ะ เอาเป๊ะแค่เดียวนะ สิว่าเจอจุด 38 อีกว่ะ เจอจุด 38 กูทางมั่งนะ
เจ๊อ่อนออกมาสิเจอจุด 38 ติปู่
ที่นั่งอ่อนออกมาสิเจอจุด 38 ยกมาถึงว่า
เออ
สงสัยว่าชุด38 คืออยู่ช่างมันหรือเปล่า เพราะว่าสิได้ชุดทหารมาแล้วนะ ใส่ชุดทหารยิ่งบ่เร่งได้พ่อ ว่ามันธรรมดา เออ คนมือแม่นได้ ว่ามันธรรมดาเด้อ อีนางอ่อนอุมา บาดนี้แฮงใส่แว่นบาด แฮงแม่นคักบาด คนแม่นปืนเนาะ ว่าธรรมดาเด้อ แม่นปืนได้ บ่หาแต่ใช้กล้องส่องทางไกลนะ พอเอาอันนี้ส่อง
โอ้
ยิงป้อง ป้อง ป้อง เรียบร้อยแล้ว อยู่ทางมา อีนางสมพรกลับมาหมู่บ้าน ได้ยินข่าวบ่
ว่าจังได๋ล่ะพ่อ
ได้ยินข่าวอีนางสมพรสิไปตัดชุดมาให้พ่อว่าค่ะ ชุดกะเบอร์ 9559 ชุดเบอร์ 9559 ฮู้จักบ่ คันบอก 59 แล้ว มันบ่ถืกบอกกลับไปโลด มันยาก เฮาบอกว่าแว่น 50 เป็นหยังคือว่าแว่น 05 ว่าซั่น โอ้ย บาดนี้เบอร์เสียก็ 5995 ได้เด้อ
ค่ะพ่อ
อย่าขี้ร้ายหลาย
ขี้ร้ายอีหลีนะ
เบอร์เสียน่ะเบอร์ 59 95 59 95 ฮู้จักไหม
ฮู้จักแล้วพ่อ สาธุ
เออ นั่นแหละ เอาแค่เบอร์กับพ่อตัวเดียว มันยากมันช้านะ เออ ได้เป็นบุญเป็นกุศลได้ลูกเด้อ ได้พาหมู่เฮ็ดหมู่ทำ เล็กๆ น้อยๆ ก็ถือว่าด้วยใจอันเป็นกุศลนะลูกเนาะ พ่อก็ต้องมีรางวัลให้สิ อีนางจอยกับว่าอีนางจอยเอาไข่มดแดงว่าเป็นกระแทก ไข่มดแดงกระจาดมึง ผักหวานอีกไปขึ้นอยู่ข้างต้นของเราท่าน มาไปตาแซ่บไปตาหวาน ไข่มดแดงคือแกงกิน
แกงกินเลยเด้อปู่มื้อแลงนี่
เออ อีนางจอยก็เอามาให้
เดี๋ยวเอาเกี๊ยวมาให้ฟักแล้วว่า
เออ เขาท่า เขาท่านะ ว่าไม่แต่แนวแซ่บๆ ลูกหลานมาดีคักดีแน่
ต้องให้ค่าน้ำมัน
มาไปแต่ได้รางวัลให้ลูกหลาน
ลูกหลานก็นับถือปู่เนาะ
เออ ไข่มดแดงก็ได้กิน บ่อึดบ่อยาก ผู้เขาไปแง่เขาอึดคือสิตายว่าซั่น ปู่ตาบ่อึดจักแค่เต็มเฮียนเต็มชานไข่มดแดง ผักหวานกับปานปลูกเอาได้เลย